ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ครับจะพามาชมชุดยอดฮิตปีใหม่ปีนี้ครับผมครับใครๆก็สั่งชุดนี้ครับมีทุกแบบราคาหลักพันหลักหมื่นหลัก 20,000 30,000 มีหมดเรามาชมกันว่ามีชุดไหนบ้างครับผมครับ ชุดแรกครับชุดนี้ก็ถือว่าขายดีอีกแบบหนึ่งครับชุดนี้ 11,900 บาทเท่านั้นเบส15 นิ้ว 1 ใบเทอร์โบครับกลางก็เป็น 6.5 2 ใบครับสำหรับตัวนี้ พร้อมด้วย Power Mix 1 เครื่องครับ Bluetooth Effect EQ มีมาครบในตู้นี้ครับ ชุดนี้ก็เหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการแบบชุดเล็กๆครับฟังในบ้านนอกบ้านแบบครอบครัวเล็กๆ แนะนำเลยชุดนี้ถือว่าตอบโจทย์ครับ 11,900 บาทเท่านั้น ขยับไปอีกหนึ่งรุ่นครับ2x2ครับตัวนี้ความพิเศษอะไรครับตู้เบสเราเป็นตู้ bandpass 2ใบ 15 นิ้วครับผมครับเสียงกลาง 8 นิ้ว 2 ใบ ข้างในตู้กลางมี 8 นิ้วทั้งหมด 2 ดอก พร้อมด้วยแสงแหลมครับผมครับโทนตัวนี้รูปลักษณ์เบสออกนุ่มลึกได้ครบเสียงกลางครับชัดและใสเพราะกลาง 8 นิ้วเสียงแหลมก็เป็นแบบละมุนละมุนครับฟังแบบสบายหูสำหรับชุดนี้ครับผมครับ 15,900 บาทเท่านั้นสำหรับชุดนี้ครับทีนี้ขยับมารุ่นใหญ่อีกหนึ่งรุ่นครับผมครับชุดนี้ก็ถือว่าขายดีอันดับต้นเหมือนกันครับ 29,900 บาทเท่านั้นเองครับไม่ถึง 30,000 ชุดนี้ครับได้ชุดเบส 18 นิ้ว 2 ใบครับเทอร์โบ 18 นิ้ว 2 ใบเลยชุดนี้ครับขอบเหล็กไม่อัด 20 มิลไปเลยครับพร้อมด้วยเสียงกลาง AB12 อีก 2 ใบครับผมพร้อมด้วย 600 CR ไปด้วย 1 แท่นครับ power ตัวนี้มีระบบ cross ในตัวแล้วครับผมเราไม่ต้องมีอะไรเพิ่มครับมีแค่ mix ครับหนึ่งจาก mix ออกไปหา power อย่างนี้ก็สามารถใช้งานได้เลยครับผมชุดนี้เป็นระบบ 2 ทางครับแยกเบสแยกกลางแหลมออกจากกันครับผมราคา 29,900 บาทเท่านั้นครับผมครับป่ะเราลองฟังเสียงกันครับแต่ละราคาแต่ละราคามันเสียงต่างกันยังไงครับผม
โสดไหมผู้ชายนานหรือเมียอยู่บ้านไอได้มาเนาผู้บ่าวเมียเพ้อบ่เอาเด้อของเก่าสินอใจเมียเก่าเด้ออย่าดอกมันสิเป็นเวรกรรมคนสิเว้านินทา หล่อทำได้ดอกก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาโทษถ้าอายมีภรรยาไปสู่หัวเขาเมียอายสินำมา บ่เอาผัวไผให้เป็นเบาสายตาเชิญอายไปนะ เจ้าผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาได้เอ้ย เอ๋มา มาเมียมาเลยมาเมียมาเลยอายได้บ่ได้บ่ลบลบรอรอลบละว่ามันเทินเมียมากบสอนมันบ่ดีอายอายอยากได้อีหลีบ่เมียพิมพ์มาเลยสิทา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 ได้เอ้ย เอาไปป่าเมียมา รถเดียวหน่อยรถเดียวหน่อยสาวสวยเด้อ
เป็นไงครับผมฟังเสียงครับตามราคาครับ 11,900 บาท เบส1ตัวกลางอีก2ตัวกลางนี่ออกสไตล์แบบแป๊ดๆครับสำหรับใครชอบแบบแป๊ดๆแนะนำเลยชุดนี้ครับ 11,900 บาทเท่านั้นครับผมครับฝั่งนี้ครับใครต้องการกลางแบบละมุนละมุนครับฟังเบสแบบสบายหูแบบไม่แข็งเกินไปไม่นิ่มเกินไปครับแนะนำเลยชุดนี้ครับ 15,900 บาทเท่านั้นครับผมครับชุดฝั่งนี้สำหรับใครที่อยากออกงานครับผมครับมีชุดใหญ่ๆขึ้นอีกหรืออยากฟังในบ้านแบบจบๆแนะนำเลยชุดนี้ครับผมครับเบส18 นิ้วเทอร์โบ2ใบครับกลาง AV12 อีก2ใบครับโอ้ชุดนี้ถือว่ามันมากครับในราคา 29,900 บาทครับผมครับก็ฝากไว้ครับ3ชุด3ราคา3สไตล์เอกซาวด์ปีใหม่ปีนี้ครับผมคุณครับผม